โอ้ บ่ได้มาเป็นเกือบปีแล้วครับร้านนี้ เอาหมูหมด หมูหมดไปเลยนี่ มันกลับยามใดมื้อคืน
กลับหลังมึงเล็กน้อย
แป๊บเดียวบ่
ประมาณ 10 นาที
อ๋อ 10 นาทีครับ โอ้ พอดีมาเบิ่งร้านตากข้าวพอดีพี่น้องเบิ่ง เมื่อวานมาถ่ายแล้วรอบหนึ่งลงคลิปไปแล้วนะครับ เต็มเดิ่นสนามหลวงบ้านหัวนาเลยพุ้นละ มีร้านก๋วยเตี๋ยวพร้อม ตากสองแดดก็สิแห้งแล้วล่ะมั้ง โอ้ มาแล้วครับ โอ้ ไม่หมดครับ เหลือเต็มถังเลยครับ หมู หมูแดงครับ หมูแดง
ปูไปยังไงปู
หมูแดงครับ หมูแดง ฮะ
กินข้าวเมาแห้งเลย
ร้านตาตุ้ยครับ ร้านประจำหมู่บ้านนะครับ
มาทางนี้ มาทางนี้ มาทางนี้เร็ว เออ เดี๋ยวเอา แป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึง รอแป๊บนึง รอ รอ
สั่งทันบ่นี่ แห้งได้บ่
เด้
เออ แห้ง เปลี่ยนใจครับ เปลี่ยนใจกะทันหันครับ โอ้ แดดมาแล้วแดด ขี้ฝ้าก็เป็นหนาๆ เนาะ สิบ่บึ้ม <laughs> อย่าว่าเถาะ ถั่วป่น ไข่ป่นครับ ไม่ต้องใส่ซีอิ๊วดำนะตุ้ย นี่ครับ ผมสั่งแบบแห้งนะครับพี่น้อง
น้องพี่ตัว พี่น้อง พี่น้องคนหลายแถวน้องพี่
น้องพี่
ตอนหากับน้องพี่ มีแต่พี่กับน้อง
ไม่ได้พี่กับน้อง
น้องพี่ น้องบ่าว
คนใต้ คนใต้บ่ ลูกบ่าว ลูกบ่าวเอิ้นบ่ ร้านประจำหมู่บ้านครับ สองแดดสามแดดก็แห้งแล้วมั้งเนาะ มันแดดมันแห้ง แม่นบ่ตุ้ย หรือบ่รู้นำเพิ่น
แล้วแต่เขาขึ้นมาไหม
บ่ ว่าขึ้นมายามใดติ
เขามันแก่ไป เขามันชื้นบ่ ถ้าคนก็แก่แดดเดียวก็ได้ แล้วนะครับ
ไหนของ
โอ้ จ่ายเองเลย
ไหน ไหน ไหนข้างอยู่ไหน ไหนของหนู
บ่ใส่ซีอิ๊วดำเด้อ เอาเสียงไปก่อน มันสิใส่กู ใส่ก็ใส่ละเบ็ด หมูแดงครับ พิเศษครับวันนี้ มาแต่วัดเดี๋ยวนี้ไปยกเครื่องเสียงใส่หลวงพี่มา ข้าได้แล้วอยู่ โอ้ย หนักแล้วนั่นตู้เบียด กับหลวงพี่เทครับ หลวงพี่เทพ ร้านตาตุ้ยครับ
แห้งมากินทั่วเลย
แคปเลยนะ แคปเลย ให้แห้งแคปเลย นี่ครับ ที่เด็ดของร้านนี้ครับ แคบหมูลั่นๆ ครับ
กับกรุบกรับ
กรุบกรับ กรุบกรับ
ไม่กรับกรุบ
สุดยอดครับ ขอน้ำซุปด้วยนะครับพ่อค้าครับ
ครับ ครับ
ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปปรุงกันเลยนะ ปรุงรสครับ มือสั่นๆ หน่อยนึงเด้อ เพราะว่าหิวข้าวครับ ซอสพริก พริกป่น โอ้ มาแล้วครับ น้ำซุปร้อนๆ ครับ ปรุงไปฮอดใส่แล้ววะพวกนึง พริกป่นน้ำตาลนิดหน่อยครับ นี่แซ่บๆ ครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ มากินก๋วยเตี๋ยวครับพี่น้อง ร้านตาตุ้ยนะครับ ร้านประจำหมู่บ้าน เบิ่งเขาเจ้าตากข้าวพอดี สุดยอดเลย วันนี้สั่งเมนูบะหมี่แห้งนะครับ น้ำขลุกขลิกนิดหน่อยนะครับ สุดยอดครับ พริกป่นอย่างเผ็ดครับ ขนาดใส่น้อยเดียว มึงตำเอาติตุ้ยพริกป่น สุดยอดครับ บะหมี่แห้ง สุดยอด แซ่บมากครับ ดูคำใหญ่ๆเลยครับ น้ำซุปนัวแฮง ร้านตาตุ้ยครับ หมูแดง สุดยอดครับ แซ่บมาก โอ้ กินไปกินมาเผ็ดครับ
เดี๋ยวที่แต่งตัวแล้วกัน
ไม่แต่คนลำโพงใส่หลวงพี่
ฮะ บุญยัง
กฐินเนี่ย
มื้อใด
เสาร์อาทิตย์เนาะครับ
โอ้ รับกฐิน
แซ่บๆ ครับ หมูแดงนิ่มๆ เจ้าแนวขวดเขาอยู่ร้านมีบ่
มี
จักบาท
150 บาท
เออ เดี๋ยวไปซื้อ
เที่ยวไป
บ่อย
มื้อใด
มื้อแลงบ่ หมูแดงครับ
สอบ มีไปสอบ
สอบมีแล้วครับ
ร้านมีไปร้าน พอไป
ร้านพอแล้ว ซื้อหลายปีแล้ว
ซื้อแหน่ ได้หนึ่งไปซื้อในตลาด 250 นะ
ยัง อ๋อ
เชื่อ ถามไว้ 150 ฟองกักเลย
ห้าขวด
เอาไปขึ้น
สุดยอด แซ่บมาก
เบิ่มเลย
อิ่มเลย
เลยทดสอบดิ
วิวครับ เดี๋ยวไปลงทีหลัง นะครับ หมดแล้วเพื่อน เหลือน้ำซุปครับ ต้องยกซดต้องแซ่บเนาะ โอ้ สุดยอดแฮง เจอกันเทปหน้านะครับ อย่าลืมติดตามทั้งสามช่องทางนะครับ เดี๋ยวลงคลิปให้เบิ่งอีกมื้อแลงครับ